เนิร์ดรีวิว
ควิกรีวิวเร็วไวๆกับเขาชุมทองคะนองชุมโจรนะครับ วันนี้เนิร์ดด้าจะมาพูดถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดที่ฉายสตรีมมิ่งใน Netflix เป็นเรื่องราวของกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งนำโดยโกหวานะครับความจริงเป็นตัวละครที่เขาบอกว่า mention ว่าเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงนะฮะแต่เรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่มีอยู่จริงนะฮะคือเรื่องราวที่แต่งขึ้นมานะครับโดยอิงจากประวัติศาสตร์ใกล้ๆช่วงยุคสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นะฮะญี่ปุ่นกำลังจะพบความพ่ายแพ้ในสงครามแบบพูดง่ายๆนะครับซึ่งเรื่องราวของเขาชุมทองคะนองชุมโจรนะครับโกวาเนี่ยเป็นหัวหน้านะครับหัวหน้าแก๊งพยายามที่จะปล้นทหารญี่ปุ่นนะฮะมาช่วยผู้คนชาวนครศรีธรรมราชอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนกับโรบินฮูดแหละพูดง่ายๆนะฮะแต่ก็นอกเหนือจากการปล้นแล้วเขายังต้องมาชิงรักหักสวาทกับเมียรักเก่าที่ก็ถูกเขาแย่งชิงไปนะครับทางโกวานะครับก็ต้องการที่จะทวงคนรักกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเรื่องราวโดยประมาณหนึ่งสำหรับเขาชุมทองคะนองชุมโจรนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเองอะเอาจริงตอนแรกก็ลังเลว่าจะไม่ดูหรอกแต่ด้วยความที่ผู้กำกับวิศิษฐ์ ศาสนเที่ยงนะครับก็เป็นผู้กำกับที่ผมต้องพูดตรงในยุคเวลาหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้กำกับสายอินดี้มาก่อนเนาะแต่ผลงานอินดี้ของเขาช่วงแรกๆนี่โอ้เข้ามือมากๆไม่ว่าจะเป็นชู้กับผีหมานครนะครับรวมกระทั่งฟ้าทะลายโจรนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนังไทยที่ถูกยกย่องเรียกว่าถ้าเกิดมี top 100เป็นไปได้3เรื่องนี้คือติด top 100ทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับคือหนังมันดีจริงๆนะฮะฉะนั้นแล้วผมยังคาดหวังว่าเราจะได้เห็นฝีมือแบบนั้นกลับมาด้วยความที่ผมดู Murderer ฆาตกรรมอิหยังวะมาก่อนด้วยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่แน่พี่วิศิษฐ์น่าจะกลับมาหรือเปล่าวะเพราะว่าเรื่องนั้น Murderer เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะสนุกเลยแหละนะครับคือผมยังไงรู้ไหมดูตัวอย่างแล้วผมก็หวังใจนิดๆนะว่าจะได้ดูฟ้าทะลายโจรในยุคใหม่ฟ้าทะลายโจรที่ได้รับการหนุนในทางด้าน production ลงทุนมากขึ้นนู่นนี่นั่นนะฮะมีความรู้สึกของเรื่องราวของชิงรักหักสวาทอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกับตอนที่เราดูฟ้าทะลายโจรแหละพูดง่ายๆนะครับตอนนั้นนะคาดหวังด้วยซ้ำว่ามันจะเอาพล็อตเนี้ยหยิบขึ้นมาเป็นพล็อตหลักด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยขณะเดียวกันการปล้นก็เป็นเรื่องที่เป็นเหมือนกับเป็นกิมมิคอะไรอย่างงี้แต่ปรากฏว่ามันออกมากลายเป็นพล็อตคล้ายๆกับ7ประจันบานภาค2นะฮะด้วย production ที่ดีขึ้นในแง่ความสนุกก็ดีกว่า7ประจันบานภาค2นิดหนึ่งนิดนึงคืออะไรนิดนึงคือผมรู้สึกว่าในแง่ของความ continue ของเนื้อเรื่องโอเคงานบทอะไรต่างๆเนี่ยมันทำออกมาได้ไหลลื่นกว่า7ประจันบานภาค2ที่ผมพูดยก7ประจันบานภาค2ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าโดยพล็อตแล้วอ่ะคล้ายกันก็คือเรื่องราวของการที่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาต่อต้านญี่ปุ่นเป็นในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2แหละแต่ละอย่างนี่คือแบบมีเวคลับคล้ายคลับคากันเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันแค่ได้รับความสนใจทางบทมากกว่าในแง่ของบทบาทตัวละครมีน้ำหนักมีอะไรที่มันรู้สึกว่าโอเคกว่าแล้วในแง่ของอารมณ์ขันคือผมใช้คำว่าผมเองอ่ะไม่ได้รู้สึกกับอารมณ์ขันในเรื่องนี้มากเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะฮะแต่ก็เน้นเรื่องของความสนุกจากการที่ตัวละครมี participate อะไรต่างๆก็ถือว่าดูเพลินๆนั่นแหละพูดง่ายนะครับแต่ก็เป็นความเพลินที่ไม่ได้เป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากขนาดนั้นนะฮะแต่สิ่งที่ผมเองก็พูดตรงๆเลยว่ามันมีข้อติอยู่หลากหลายมากมายถามว่ามันมีความ make sense ไหมผมว่ามันไม่ make sense หลายๆจุดเลยแหละก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะพี่วิศิษฐ์นี่คือเขียนบทเองจริงๆหรือเปล่าแอบค่อนข้างเป็นไปได้ว่าส่วนใหญ่มันอาจจะเป็น แนวคิดของพี่หม่ำใส่เข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ซะมากกว่าแล้วพี่วิศิษฐ์เหมือนมาช่วยทำให้แหลมคมขึ้นในบางจุดอะไรอย่างนี้นะครับยังคิดรู้สึกอย่างนั้นนะฮะและขณะเดียวกันนะผมว่าในแง่ของเสน่ห์ตัวละครผมว่าก็ยังค่อนข้างจะแห้งๆอยู่นะฮะคือตัวละครเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้ดีที่สุดก็คือพี่นัทมีเลียนะฮะกับบทบาทตัวละครคนตรงกลางที่จะต้องถูกแย่งกันระหว่างฝ่ายโจรและฝ่ายตำรวจนะครับด้วยความที่พี่นัทเองอาจจะเป็นคนใต้อยู่แล้วด้วยก็เลยในมุมของคนที่ใช้ภาษาใต้แล้วออกมาได้ดีที่สุดก็คงต้องยกให้พี่นัทมีเลียเช่นเดียวกันในแง่ของเสน่ห์ตัวละครผมว่าพี่นัทก็น่าจะทำได้ดีสุดเท่าที่มันจะเอื้ออำนวยให้เธอทำได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยรู้สึกว่าคิดแต่ว่าเราดูพี่นัทมีเลียมาแสดงหนังก็โอเคแต่มันใช่เป็นหลักที่เราต้องการจากเรื่องราวนี้ไหมก็คงไม่ใช่นะฮะและขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งที่อันนี้เราไม่พูดไม่ได้เลยคือช่วงตรงกลางอะฮะตอนนี้น่าจะมีประเด็นออกมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเอาจริงๆมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้นักแสดงคนนั้นกลับมาในรูปแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าในประเทศเนี้ยยังมีดาวตลกมากมายที่มาเป็น guest มารับเชิญอะไรอย่างเงี้ยมันมีตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะไปหยิบพี่โหน่งพี่เท่งมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเขาน่าจะเล่นบทบาทแบบนี้ได้อยู่แล้วอ่ะผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปดึงดาวตลกท่านนี้กลับมาเลยอ่ะแล้วพอมาแล้วมันดูไม่จริงอ่ะมันดูไม่เชื่อมันดูแล้วแบบว่ามันดูฝืนมากๆอ่ะคือมันเป็นจังหวะที่แค่แบบคุณอยากจะ honor ให้เขาแต่กลายเป็นว่ามาแล้วมันไม่ได้ผลอ่ะมันมาแล้วมันแบบเอียงวะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือโอเคเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับกิมมิคนึงเขาเคยทำตอน Murderer อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปลี่ยนพี่หม่ำมาเป็นลูกชายของเขานะในเวอร์ชันที่หนุ่มกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะก็อาจจะเป็นเทคนิคที่เป็นภาพจำดีแหละแต่ภาพจำที่คุณเอาเรื่องของเทคนิค visual มาใช้เนี่ยเอามาเพื่อทำอะไรบางอย่างให้คนดูว้าวซ่าเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันไม่ควรอะแล้วมันเป็นสิ่งที่มาลดทอนคะแนนให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะฮะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมให้คะแนนเขาชุมทองคะนองชุมโจรผมจะให้ประมาณ5เต็ม10นะครับให้กับความที่อยากจะได้ฟ้าทะลายโจร 2025 นะฮะแต่สิ่งที่ได้มาคือสิ่งที่ดีกว่า7ประจันบานภาค2นิดหนึ่งนะครับผม
ต้องมาร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาชุม นี่มันเรื่องอะไรกัน
กำปั้นไม่ได้มีแค่เป่ายิงชุบ พวกมึงต้องสู้ถ้ามึงไม่สู้ มึงตาย ความรักความแค้นมา20 ปีต้องจบลงที่ชุมทางเขาชุมทอง